หน่วยแพทย์พระราชทานจัดตั้งขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นความร่วมมือระหว่างกองแพทย์หลวง กองแพทย์ราชสำนัก กรมแพทย์ทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ และกรมควบคุมโรคนะคะ ให้บริการประชาชนอยู่ตรงบริเวณสนามหลวง มีการตรวจคัดกรองโควิด ตรวจโรคทั่วไป ตรวจโรคทางเดินหายใจ แล้วก็มีแผนกฉุกเฉิน ซึ่งมีขีดความสามารถในการช่วยชีวิตขั้นสูงได้ ก็ขอเชิญชวนประชาชนทุกคนให้มารับบริการตรงนี้ได้นะคะ